ตอนมาพ่อไม่ได้เอาใจมาแต่ขอนแต่ตอนกลับลืมเอาใจกลับว่ะนี่ไงนางยัน <laughs> อ๋อทำไมเขาเอารถออกล่ะโอ้
น้องเอ้ยอ่ามาเยี่ยมยามทางเพื่อนน้องหมวยก่อน อ่ามาอัปเดตห้องน้ำของอ่า น้องหมวยก่อนพี่น้องเอ้ยก็บ่ได้มาเป็นเดือนแล้วครับก็ได้ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยหากันมามื้อนี่แหละเนาะ อ่ามีโอกาสมาขึ้นทั้งบ้านน้องปลาแล้วก็มีโอกาสแวะมาเยี่ยมมายามมาอัปเดตทั้งอ่าห้องน้ำของเพิ่นก่อนบัดนี้ โอ้ คักคักคักเนาะพี่น้องทั้งห้องน้ำเพิ่น ทางสาวแก้วเพิ่น
มาตรวจงานเพิ่น เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้จัดการพี่น้องเอ้ยงานนี้
ห้องน้ำ
แม่น
ให้น้ำมันไหลไปทางหลังนู่น
คอยสิทำไปสองข้างเลย
เออใช่ใช่
จักทอนนี่
บ่ให้น้ำเข้ามาตัวนี้สามท่อน
สามทอน
แม่น
แต่ท่อฝั่งเราใหญ่กว่าฝั่งไทยเยอะ
สองคูณสองบ่ห้องน้ำเรื่องกว้าง
สอง สองคูณกับสองคูณสอง
สองสองสาวสองสาว
สองเออสอง
สองเมตรยี่
ทั้งนี้แหละสองทั้งนั้นแหละสองเช้า
สองเมตรยี่ อืม
กำลังพอดีไม่ใหญ่เกินเหมือนน้ำให้น้องปลาคือกันพอเท่ากัน
พอดี พอดีงาม โดย
อันนี้ใหญ่ก็มากกว่านี้ก็ มันจะเหมือนห้องนอนไหมนะ จริงๆที่ทำอะไรนะให้ใครบอกให้ทำจะแรกนะ
<laughs> แม่นั่นแหละ
บอกให้ทำยาวๆไปไปทำยาวเลยโอ้ยมันได้ห้องนอนแล้วจะประคุณที่เอา
สามเมตรเลยบ่
ตั้งแต่ทอนี่แหละ
เสานี้ไปเสานู้น สี่เมตร
ทอน้ำไอเสียนแล้วก็เก็บ
สามเมตร
ถอ
สามคูณสี่
น้ำ
ถอน้ำทิม
แม่นเป็นน้ำทิม
ถอน้ำเสีย
ทอไอเสียก็นิ่งออกคุณเลย
อืม
มันยังบ่ได้เด้มันมันยังบ่มีงบมานะ
หกท่อนบ่นี่นะ
สามท่อน
สามท่อนหนึ่งตื้น
สามท่อนแม่น
โอ้มีน้ำออกเนาะ
น้ำฝนตกตอนนี้ดิ
โอ้ฝนตกมื้อนั้น
แม่น
เมื่อวาน
ข่อยยังบ่ทันเห็นทางลิ้นใส่ น้ำ
แม่นนะ
ไหลตรงนี้ มันน่ะคอยเห็นทางลิ้นใส่เลยก็เห็นแต่คลองกั้นไว้
ก็งามอยู่พอดีได้ทำนี่
แม่น
สองคูณกับสองอ่า
สองคูณสอง
สองคูณสองเมตรยี่
แม่นแหละ
พอดีงามได้พอ นี่มีช่องระบายอากาศอีกจังซี่
แม่น
บ่ได้ใส่ช่องลมบ่นี่
บ่ คอยใช้อันนี้เลยเด้ช่องมัน
เออ
ช่องไม้เอาแล้ว เพิ่นว่าให้สิใช้ลิ้นคอยสิใช้ลิ้นให้
อืม
สองอัน
งามแล้วนี่ก็ได้
แม่นแล้วนะ
พอดีงามบ่น้อยบ่ใหญ่ อ่าสบายดีเด้อทางนี้
สบายดี สบายดี
อ้าได้ห้องน้ำงามแล้วบัดนี้
บ๊ายบาย
ทางเฮือนเพิ่นนี่ก็โอ้พี่น้องเอ้ย
แม่
อันนี้สิเป็นเฮือนของน้องมวยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ลมพี่น้องเอ้ยจังใดก็ อ่าถ้าบ่ได้ยินก็เนาะ บานะก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ้ย ลมพัดแฮงๆอยู่ทางบ้านเพิ่น โอ้เป็นแห่เป็นอ่า
ถ้าบ่
ทรายเหลือบ่นี่
บล็อกนี่ก็มันก็เก้ามันสองก้อน
ยังบ่ได้เทกันเปื้อน
อยู่สี่แสน
หรือว่ากันเจือนข้างมันเนาะ
สี่แสนห้าพันกีบแล้วก็เด็กก็เส้นหนึ่งสามสิบสามเส้นก็เก้าสิบทางแก้วก็เลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเพิ่นห้าแสนเลยเส้นห้าพันกีบพี่น้อยมาให้น้องหมวยซื้อขนมจ้ะ <laughs> เอาเอาน้องหมวย
เหล็กยังบ่พอ
เออ
บ่ยืมเหล็กเขาใส่มันบ่พอเลย
โอ้ใช่
เด็กวันบ่พออะไรก็ยืมของ
ทีแรกว่าบ่อยากแล่นคานบ่คือสิบ่คักสั่งเพิ่นซื้อสองเซนทีแรกย่านมันอ้าว่าบ่แล่นคานน่ะนะ
แม่น
แม่น
แล่นแล่นคานซะ
ต้องมีคาน
มันก็สิบ่คักแล้วเนาะถ้าเราบ่แล่นคาน
แม่นแหละ แม่น
งั้นทำง่ายเกินไปไม่มีคานนะ
แม่น
เฮ็ดง่ายโพดเนาะ
แม่นแหละ
เฮ็ดง่ายได้ยากเด้
อืม
มันบ่ดี
แต่ว่าเราจะให้ค่าแต่ทางนี้ทางทางนี้น่ะบ่ได้สิให้ค่าเพิ่มอีกเนาะ
นี่ บ่ ตอกเหล็กจังอยู่พุ่นเลยเอาก้อนบล็อกครึ่งไว้แล้วแล้วเลยถึงพุ่น
ทางนี้ได้เหรอบ่ทางนี้
ยังยังสามด้านนี่แหละ
ยังไม่ปรับยังไม่ปรับเดี๋ยวปรับก่อน
กับข้างนั้นข้างนี้ยังสามด้าน
แต่ว่าอันนี้เจ้าแล้ว
บ่ บ่ใส่เอ็นเลย
แล้วแล้ว
น้ำออกบ่อแล้วบ่
บ่น้ำฝนตก
เพราะว่าคือว่าแล้วมื้อนี้ก็เพิ่นหยุดอันว่าหยุดเรือนน้ำปลา
แม่นวานนี่ก็ทำอยู่ข้างนี้วานนี่มื้อนี้
เฮ็ดเฮ็ดเองเลย
เฮ็ดเองแหละ
อืม
มารอบหน้าเสร็จแล้วถ้าจะทำงานต่อ
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งภายในก่อน
แม่น
เออภายในพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวนี้มาเกี่ยวข้าวมาเกี่ยวข้าวไปอีกอยู่บ่
อันนี้สิเป็นภายในห้องน้ำ
เอ้า
ทางบ้านน้องมวยก็พอดีงามพี่น้องเอ้ยบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ
เที่ยวไป
ไปเฮ็ดอันน่ะปากกาแฟนำเอื้อยเพิ่น
โอ้เอ้ยติ๊กสิไป
ก่อหน่อไม้ก็ออกเที่ยง
แม่น
พอดีบนชุมซื่อเลยเออวันนี้แหละน้องมวยน่ะอาจสิบ่ได้ไปบ่มีหมู่
เออพอดีออก
โดย
น้องเตี้ยสิยาแล้วว่าออก
น้องเตี้ยสิยาเลยบัดนี้ถ้าเจ้าอยากไปอีกจะต้องหา
แม่น
เฮ็ดอีหยัง
หมู่
ไปทำงานแหละ
เฮ็ดจะเพจที่ไหนตลาดนี่ไง
จะต้องหาหมู่แบบว่า
แม่น
อ๋อไปกลับ
ไปนำเนาะบ่
แล้วบ้านนี้บ่มีหมู่บ้าน
ถ้าผู้เดียวนี่มันสิบ่คักเนาะคักอยู่เฮ็ดงานตอนที่เฮาเมื่อพัก
แม่น
มันว่ามันเปลี่ยวคือน้องเพิ่นเว้าแต่ว่า มันอยู่พักห้องนะมันมีแบบพวกเวียดพวกแกวอะนะเพิ่นเขาอยู่ใกล้
ห้องไกลบ่ คนอยู่หลาย
แม่นเพราะว่าอยู่มันผักเสียงทางรถเนาะอ้าคือบ่ลมแรงแท้บัด
เสียงดังที่เพิ่นคุยกันเป็นตาย้านนั่นคือ
อืม
แล้วก็กลับอยู่นอกแล้วก็เพิ่นบ่รับผิดชอบเด้จ้ะ
แม่นมันอยู่ไกลเพิ่นเด้
แม่นรับผิดชอบแต่ยามกลางเว้นแต่พวกลูกไปทำงานอยู่นะฮั่นแต่ยามกลางคืนเลยออกไปนอนบ้านพักเลยเพิ่นบ่รับผิดชอบ
แม่น
นะ
ถ้าว่าเฮามีหมู่ใครอยู่เนาะ
แม่นแหละ แต่มีหมู่กับพ่อน้องเตี้ยเพิ่นบ่ให้ไปแล้วเพิ่นเอาแก่มารับผิดชอบเด้จ้ะ
อืม
อืม
ตอนกลางคืนนี่มันไกลเด้
เอาแบบว่าเพิ่นบ่รับผิดชอบย้อนแบบใดนะที่แรกเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าบางทีเมื่อห้องแล้วเพิ่นจะซุมน้องเพิ่นอยากไปเที่ยวบัดนี้
แม่น
สมมุติไปหั้นไปนี่เพิ่นก็บ่รับผิดชอบได้เนาะเพราะว่า
แม่นแหละ
บ่ได้อยู่นำการดูแลบ่ได้อยู่ในสายตาเพิ่นนี่เด้
มันก็ เจ้าอยู่ อยู่ไกลเพิ่นแน่อันหนึ่งมาก็
แม่นอยู่ใส่คือกันอันนี้นะ
แม่นอยู่ไสคือกันบ่แม่นที่ว่าอยู่นำเพิ่นเป็นแบบนั้นเป็นเบิดทุกคน
แม่นแหละ แม่นอืม
ถ้าอยู่งานนำเพิ่นกลางเว้นนี่ไปนี่บ่ให้เป็นหั้นเป็นนี่เพิ่นสิรับผิดชอบได้นี่เมื่อกลางคืนได้ได้บางทีทางน้องมวยกับน้องเตี้ยสมมุติหั้นนะเนาะอันนี้แค่สมมุติลางเทื่อซุมเพิ่นอยากไปเที่ยวไปหยังได้ซะเกิดหยังมาก็เพิ่นก็บ่ฮู้เนาะจักว่าตอนใดยามใดนี่ก็บ่
แม่นแหละ แม่น
อีกหนึ่งมาก็
ดีอยู่เนาะ
แม่นแหละก็อัน
คน จักแม่นไผแม่นยาแหล้วเนาะ
เฮ็ดเพื่อพื้นทางนะเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก็แปดโมงย่างขึ้นมา
พักก็อยู่ไกลเพิ่นแน่ กระทางย่างมันก็ไกลเติบบาด
ย่างมาเองบ่
ย่างมาเองรถเพราะว่าหัวหน้าบ่ได้อยู่ได้รถจักรคันเดียว
ย่างขึ้นย่างลง
ก็บ่ได้ไกลปานใดเดะ ก็บ่ได้ไกลปานใด
ก็บ่ไกลบ่เออ
เนาะน้องมวย
ไกลเติบ
ก็บ่ได้ไกลปานใดมันแค่ปั๊มน้ำมันอ่าปั๊มน้ำมันนัดเด้จะเห็นบ่
โมงทาง
โค้งหนึ่ง
โค้งหนึ่งซ้ำเฮาย่างเข้าบ้านนี่ล่ะ
แม่น
เออถ้ามันเป็นถ้าเฮาย่างตอนเช้ามันก็สิบ่เป็นตาย้านเนาะ
อืม
เนาะ
ถ้าเป็นตอนแลงก็เออก็ย้านอยู่
เลิกดึกบ่
เพิ่นข้าวกินน้ำแล้วแปดโมงเจ็ดโมง
แปลว่าเลิกก็
โอ้มืด
แม่น
หกโมงเพิ่นว่าแต่ว่ากินข้าวอยู่นำเพิ่นเด้เพื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วนะ
มืด
หกโมง
พอดีสองทุ่ม
เฮาบัดเฮาบัดกินข้าวกินน้ำอยู่นำเพิ่นทุกคาบว่าซั่นซะเนาะ
โด
เฮาเลยมีแต่ถ้าเก็บเงินอย่างเดียวถ้าเก็บได้ <laughs> เออก็คือสิได้อยู่แล้ววะเนาะ
พอต้องเตี้ยเพิ่นย้านไว้นั่นแหล้วค่ำกลางคืนแหละมันเป็นผู้หญิงแหละย่างไปเพื่อนอนห้องเนาะ
อืม
อืม
ก็มันบ่แน่นะพวกโจรพวกมารเพิ่นว่าแนวนั้นน่ะนะ
เออเพิ่นว่าคิดไว้เนาะ
เออแม่นแหละ
อืมทางพ่อน้องมวยก็ได้แต่ลูกบ่
แล้วแต่เขาได้ข่อย
เออโดยโดยก็ดีคือกันเนาะ
แม่นแหละ เพิ่น
เพราะว่าถ้าว่าลูกมีการมีงานเราก็ดีอยู่เนาะ
แม่น แม่นแหละ
พอได้พึ่งพาอาศัยลูก
แม่น
แต่ว่าน้องมวยบ่อ่าน้องเตี้ยบ่ไปแม่นบ่ได้ไปบ่ลูก
บ่บ่ได้
เพิ่นผู้เดียวเพิ่นบ่หานไปล่ะ
บ่มีหมู่
แหน่ ต้องหาหมู่ก่อน
เพิ่นชอกหาหมู่อีก
เจ้าก็ต้องหาหมู่ก่อนว่าชอบแต่ตอนนี้ไปได้เนาะ
แม่นแหละ
เพื่อมาวันนี้มันน้องน้องเตี้ยสิบ่ไปบัดนี้นะก็ซอกหาถามเบิ่งถามหมู่หลายๆคนเพื่อหมู่ไปนะก็สิเฮาเป็นหมู่มีหมู่นอนก็ใครได้
แม่นแหละพอได้ปากได้เว้านำกัน
เพราะว่าอยู่บ้านเมืองเฮานี่มันก็ถ้าเฮามาอยู่บ้านก็แม่นอยู่ยามอ่ายามนี้น่ะเนาะยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะถ้าว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็คือว่าเนาะ
จักโมงแล้วเด้บัด บ่ายโมงเนี่ย
บ่าย
เออก็พี่น้องเอ้ยพูดคุยก็สิพอประมาณนี้เนาะ
ยังยัง
ยัง
โดยทางเข้ากับพาเมื่อเกี่ยวข้าว
แต่เว้นคือเอียงไว้
เที่ยงสามสิบเที่ยงเที่ยงสามสิบห้านาที
กินน้ำยังบ่ได้แล้วเลยลูกเว้ย โดยอ่ะ น้องอ่ายังบ่ได้เห็นน้องมวยเพิ่นขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่นจ้าเทื่อ ขอบคุณขอบคุณเพิ่นได้ดอก
โอเค
ขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้อายุมั่นยืนเป็นกำลังใจฟังกันเด้อ
จ้ะ โอ้ ทิ่มแล้วปล่อยมาซับ
สาธุพี่น้องเอ้ย โดย หน้าช้างแคมช้างสแก้วก็สิได้ขอตัวกลับเลยเนาะเพราะว่าเมื่อเกี่ยวข้าวกินน้ำ อ่ะสบายดีเด้อ
โดยพี่น้องเนาะก็เสียงเบาๆเนี่ยทางน้องหมวยเพิ่นอวยพรก็ได้อ่าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยถ้าบ่ได้ยินกับพี่น้องเอ้ยก็สิได้เมื่อส่งทางพ่อกรเพิ่นต่อเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนมาพ่อไม่ได้เอาใจมาแต่คอนแต่ตอนกลับลืมเอาใจกลับว่ะนี่ไงนางยัน
ชายนะ แม่แม่ หมดแล้วแม่ไฟฉายนะ
กลับบ๊ายบาย
ได้มีโอกาสไปเที่ยวโคราชแน่
โอ้ยไฟ